กิจกรรมความเปลี่ยนพระเก่งปริวินาครั้งที่58วันที่27มคมิมถนุน 8, ายสัารยสดุนแก้ว3าสอวันนี้วันที่27มิถุายน2อ5 8เป็นวันที่58คข้าพเจ้าในกุมศรีสุกแก้วขอถวายเสียงสารยาพุทธศุทรัริ แล้วมูต่างต่างรเทพพบูชาธรรมบูชาหังเขาบูชาและจริยบูชาธรปรจชันทั้งหลายมุจิกของขับเจ้าจุตั้งมั่นสติหร well. ือลึกได้มีสมาธิจอจอเนี่ยครับพิเศษชนะในบทตัออย่างตน้งในเทินบทที่หนึ่งบกราบพระรัตตรัอารังสมาสัมุทโธเพราะว่าพุทธังพุทธังพระวมตรวร์โตกุตตาธัมโมธรรมัสังุปฏิปปนเพว่าโตสาวกสังกสังขานังบทที่สองบทบูชาพระหลิน่าอังสมาสัมุทโธสุจิหลังปริพุโตคุณีหนธรโนธรนปรมีกติสติ เยาวชีวังอทางธรรมังสงคังสร้างนังกตุปชีมรัตนตยังธรรมังจารามิสตินาเปืทีสามบิสุชนทวดาสมันตาจักรวาลิสตาาเจตุตวตาสธรรมังไม่รักสังตุขมกังักเกเมจรุปิลิกกลตตจันตเลขว่ามันทิเบสเทจคมิตรนะคนเขวัทุนิเกิเตปุมาเจยตุเทวชารวิสเมยะขันพานาคัคตตาสันกยังมีวรวจนะสัตโมิันตุธรรมสวนนกลวยมัันตาธรรมสวนนกลวยมันันตาธรรมสุนนะก บทที่สบทสวดปะพาคณะมการนโมตัสสะกวตวตาสมตสมุทรสตร์นโมตัสสะกตัวตสมสมุทรัาต์นโมตัสสะกตัวตสมสมุทรสตบทที่หาบทสตรัยสนคมนาปาถาพุทางสนมกิจมิธรรสนามิมิสังังสมทียปิดผู้ทงสนามกิจมิทที่หยปิธรรมังสนามกะจมิทที่ยปิสังฆังสนามกิจมิตรยมปิดผู้ทงสนามกิจมิตรียปิธรรมังสนามกิจมิตรียมปิสังฆังสนามกิจมิบทที่หกบทสวดสัจจิจญาคถานอัิปิณังยังกุธุวินาตติมิสั น Lebanon, ang ang it, ันที่มีสนนักระยังทมมีสนนังวลังไสติสจาะวัชินาสติมีัตุัพทนนัที่มีสนนักรยังมีสนนังวังไสติสเจาวัชินาสติมีขัตตุทาริเจตบสวดติรัตนะปะนามคถาพุทังนัมเมตตนะพุทธะสลระจิตตังธรรมังนัมีรตตนะพุทธะวิสุทธิสารังสังังนัมเมัตนะพุทธะสุสีลัตธิติตังนัมเมติรัตตังรัตเตเนวะสมาสัมสูริตาวัุวิสีสักพุตังอัญโยยานยุตตะคุณายะยเา สัมภเวนะโลเกกะาจิตจัดเจริญจัปตุภูตังวิรบิลยานุสยังติดวัฏสงวนวิญญหิปันติตะชันนิหิวิชัญยุรุปังโลกมิเกเิจิกระถั่งประลับเพญยังกิสจิตถูวิธีต่างกุณกายายตัยะนามิหิวัตะชันะตายะตุวิสุตตปิทมุปัตะตังมนาสีสุทัปปัฏถาานังปุญญะทิการน้ำมัสสมุตตะมะปัญญนาภูมิงทุกขะปมุจจะนภุขะสนังกัตตานังปุชระหิโตปรมังปุชนายังนิพพานะสัจจิกระาย ยุปปนิสัยถังสัมมาเกเรสะมะละโสทนาสิทธิยาจัตตุภิอัตตะกุศลีหุปัสเสวะนียัางปานีหิตจะปิสรณะนังกัตมะนิยะเมวะสะสมัยดังสรณะหนังละสระนังกัตมะหักรัตินทิวังคณะเนโซนัมสสมนาปุเชมะจะปิดสัสตังสุปัสสันจิตตาตถาดุปาริจาริยาตถาลตาจัปุญญะตถาทุกตินะทุกขีปวิวุติชินะตถาเจสนะปิ ตัวทีหตุเยเจอโยเจทะธรรมะเวนยามเหตปะมานุโคโตโลกุตะราภิสัมเยเนี่ยตัวสุโคจังตะโสปะนิสตะยะแย่ยยะยะมะปโหตุวัตจุดตะเยปะริกิโตถุกปัสระกโรวพุทธแปดน้กาลราสิทิกถาโยจจกุมามุขมาลาประกาศโสสันโงผุ้โตุกตัวิมุตโตมารัสสปะภาษาวิโมเจยโตปะปิสิเขมังเชนะตังเวนยังพุทธังวันตังยศสารนามามิ ลวกกษัตริย์อรหัจวินัยกัณจะตันตียัสติขิยาสติหนตุสังคันตระยาจะวินาสเมนตุธรรมโมทโชโยวิยะตัสสะสัทวสัตเสตีโลกกษัตริยสุจิมังขังยานิโกธรรมะเทราสัาลิสตาวของสันติกรตุจินโนธรรมังวรลลังตังสิระสาณามมิโมขปทาหลังอุปสรรทาหังตันตียัสตเขียสิจิโหนตุสังคันตระยาจวินาสเมตุตฉะมะเสนาสุกตานุโคโยโลกกษัตริยปปุปะกิเลสัสเชตาสันโตสยัมสันตินิโยชกจั ต่ว่าขัตธรรมังพิธิตังโรนติสังฆังรัชตังสีาษานะมามิพุทธานุพุทธังสัมภ์สีระธิทิฏฐิตันติยะสาวเตีเคียสติหมดตโตตมัตตะเลจาวินาสเมุตโตพุทธิการบุตรสุนโมการอัฏฐการานนโมตะตุสมาตุพุทธะเมตินโนนะโมอุตมะธรรมะสัตส์ขัตตสวะตเตนิทนณโมมังคัตปิวัตสุวิโตทัสสีระธิติโนนะโมมัตยะรัตตะรัตนยัสตะสัุตังนะโม มักกาตแต่ต่ตาวัตถุติยสัพปินนโมกกระลับปะภาวินะวิคีโตปนาวนโมกกระลานวนะสัวดิของตวสัพทานโมกราสะต่คีนะวิินหิวเมตติะวาบริสิบวดส่วมหาไส้มมสดีโยเมสตังอิกังเมียงปักวารสกิสุวิริหะปิกปีโนะคิสมิมานิมัตาพิคุพิคุังย์นะสถีาะถิงมาจากมติหพิคุตังย์สหีพิคุตังย์สีสวะเราตียีสทีจะรู้สหิเทวตาเยโพเยนะสนิปปัตตงติภวตทันย์พุกุลพจ อโคเจตุนังตุทาวสกายกันังเทวังอิตาตโยังปะวสเกุันติกปีรถมิมาวันนี้มาตาันะตดงมาจจมติคุสตีทปวารตติจีเจโุโลกะทาตุหิเทวตาแต่ยนะสนนิปริตเตาหุนตีว่าตังคันาเยกุตุตัจจัปเจนุนาเมียปีนะกวาตโนุะสังมยมาอุปสรรเมตตาเพระเกาตัวเศรษฐกิจเป็นกาเทำภาปีมาษีต่างคนต่างเรียกว่าตางส่ทั้งปีนะมาภาตว่าปูนโสดสัมมิจังว่าต ภูต so ัวกตัวดำตัวดโคตเทวตาภูตังตัววายกมังคังัเอิกัตังแต่โกาเทวตาตโตสนิกีมังคังอภัสติมาสเมโยวัสิมีเทวกายสมาตาสมาอิมังคมสมาที่สักตายวพระราจะังติอรตะกอภราเทวตาภูตโตสันติกีมังคตังอภัสิตระตือวสมาทั้งสุจิตตังอัตโนชุกกะมะกังตัสารทีวันิตานิฆะเนตวายที่อนิคขติปัริตาติอรตะกุปปราเทวตาวูตโตสันติกีอิมังคตังอภัสิเทตว กิรังีดอปริครังนี้ถ้ากิรังหจมั่มเมชาจดเตอเมชาเตจรติสุทาวิมลราจุุมตาสุนันตาสุตุนคติพระราหประดเทวตาพระวาตสันิกิมังคังปติเยเกจิพุทธังสนังคตเตติเขไมสัติภะเพยัภูมปายัปสังเทียงเทวกยังพุเรศพุรศสิตธิพระราหพระว่าพิโกมัเปิสีโพยนปพิเวทะสัตลูกทาตุตัเทวตาสันนิปริตาวังเตยสถาตั้งสัตตะเยาพุสังฆะเยปิเตยพุ ตนนีปฏิตาอิสต่ยที่ิมยติีเยปิเตปเวพุสตนะระตมันเทนังตเตมนปตติปปะเักระมายวเีวาตันี้ปฏิตาิสันติต่ยัที่ิมายัยติดอิคิเมพิเววนังนำมนี้ิยมพิเวดวากนังนมนเตินพิเวดวกนังนมันตังนาสารกัมนสิราตุะิิมตติอวมันเตติขตเตปุกวะตจสตุมัยตจติโลกน กูตาตมะัสาตววิปัมาเป็นเวาเวลาเป็นโยปัจเตยะตะวันนี้เป็นอุตเวตะโตมยิสสาตะเกตรนะเตมเทวะขยาป็การตาเตวิชนภิโวเตจตปะมะกุตะวัพุทธศาสนาเตตัมปะตระหุยนังมุสานัมนาทัศนาปะเกตตะมัธหุงธาตุต่างอัตตะสลิงตะตังเกตตะนังมุสานัมมตสมปะเกตตะมัธกุลิสาตภาวตาองเจะตัมปันยะว่าขจวนะุมตะโตมยิสสสาตะเกตะเตมาละเอวะขยาเป็นกาตาเตวิชนัฐภิโหเยวังกิติยิ เทกิตยี Sho, kind of sheep, none, meals, rol, Wales, ิบมิคิเหนุปุปะัสลูกปุปะโสศาตตาสาสาวแวขับมากรปิละถวายติมตัวติมตวน้องติยสตินุัมนาพงขึ้นกับตือนังตาตาตาย็มุตยขนาตน้นอยติมตัวติมตวน้องติสตินพุนกนาตมนางตีนต้อยน้ิมตัตมตัวน้องติยสัตตินุันมนายพืเตอ อิเจเตตุลาศตยขันตะวรนิโนอิจิิมตวนงตยิสต์นุทมนาพิกมงคึงนาังติมังไม่สามม่ตามนิสัยตยขันตะวรนิโนอิจิิมตวนงตยิสต์นุทัมนาพิกมงคนาติมังคุมรเให้โกุนเวนังปินยมังสัตสังแห่งังปิตุปติคุโมโดเโกวิปานมิตินางเพื่อมั่นะจะสมาชาติตลอดตัตติครรับนางทิ่ติมหาเจ้าสัตตบุตรปิาสาปูมังอิ กินันจทสังฆาุโรหตปัดตคมันนังติมาเชียสตโตปตปะวนยมาพลาอิเทมโตขิติมโตนนต่สตนมัทนาปิกมงพุงสัติวนังประเมจสังราชกุโดปปัสสตินาคังิิมายสติโตปตปะพวนยมาพลาอิเทมโตขิติมโตนตสันาปิกมงพุังสัติวนังอุตตรจัดสังฆาชกุโรดหัตะปัดสิตยััาิิาย อีทิมตัวชุติมโตนะวตัวยสัสินมันทมนาิเกอโม้ตัวน้งติวนังุเรียมาที่สังต่ตรกทนัวนรนะคุปรชีวนัวนรูปกบคุณรตระิสังะตรเตมาแตตาจตรัทธาัศมนาสังรุนี่แค่ีเรทวเตสังม่ยาวิโรสาขาไม่ยากวิโรสะคุณจะในคัตาม่ยากเตนตูเวเตนตกวิปุจญาตตันทร์นกรรมสิทติจะกินด้วยกันดูนี่คณะจะปนาโถความจนจะถเทวสุตโตชมาตติ อาคุเป็นเติกโกเทวตปรรุสรว่าชะาเติเยนิจะจะดัเโนกนาัสสากาาชุพิมธัพมนนากวมพิณังัมติเวมนังอาคูนมัสนาคาเวสาราสหตจารกัมพัตะลาอาคุปยคาไสที่ยมนาซาราสหะุณคาเยสสัตติโนเดนุมนกรมาหาังกุสปุคาสัปิวพังยนาคาตเจสาอาสาติทิปัติชาปะขีวิสุทธิเจคเวหายัเตเวหายัสาเตวนัมชาปตราจิตาตุปนติตาะตาามัง อภัยยันตฐานาขราชันไม่สมรตตกิมากะการศุทวสัิวิจาหิปยตนาคาตุปนาสังกาตุผู้ดังชิลาชิตาวิริยชนะสมุทังสุวัติตาปัตตโวัสวัเศติทมติยสสนกัจจามาหจะมาอสุราธนาเวทสาวิปจิตติทุกิตติจะปหาโทนุุกิสหะะตอนจับลปุตานังสัพพเวโรจะนำมกาใสในตะวังะรเนังราุปธมุปะมุงสามิยุทธานิพนติติผู้นสามหัวนัง อโปเจถิวาปฏิเวจะในชวายุทาขมโมวันาวนาเทวาโสมจะยะตไม่ตากุณาไกกาอุกวีสติโนทัตเตากายะตะเป็นตวันิโนอิทิมโตขีตมตนัวตยิสติโนมัรรมนารพิฆโมพิกนนูังไม่ดูใจเดวาสริจาสมาจตุยามาจะนัตุกวจะัจนาูรรกตาตฤทุนิสัตวจัตุยกเบตานะคัติปุตตอาภุณราลากามสนาโศวตตตะกุปะัพรนเนโรติเตเตตตะ่ากาะ อาถากูสัุเทวชลมากิจิกาเรว่าอุตกาจารุชาจารุมบุพานิพัสนวราสารมจจเจตตาจานิยากาตัวแล้รกีฬาคูอาคูวัฒนีสินทเสติได้ถากยตะปนตนนิโนอิทมตัวชุดิมตัวน้ตเยสติโนวัฒนนาเป็นกมพุทุนังกับเทีนังจมามาตมานามนุจามูุสุกมาคิดิกาอาคูอาคุปุสิกาถากโยเทวายจจารุติโลิตตินุปตะคามาปตะคาอเวเยสสิโน พระเถรเตทธากรยาตะเป็นตัววันนนุิ้มตัวจิวิ้มตัววันน้องเนวันตัเยสติโนมาธรมนาเป็นกระมงพิกังนองใส่ปีกางสับปูทุกกากระหาลุนาอคูเวกัสสารเทาตะแคหาประโมคคะอคูเดียววิจักกนาตธรมตาลักัมระกาจะยเสสติโนทายังอาคาเป็นโจโนย่ที่สผู้วิสติพัะเถรเตทธากายาตะเปนตัววันหนุติ้มตัวจิ๋วติ้มตัววันน้องเกยสติโนมาธรมนาเป็นกระมงพิฆังนองใส่ปีกหางเกศไม่อาจตัวตายามกัจกาจัา

าสมนกระังมหาปมามติปปันชุติมตมารโยยิัตสตท่าเตอิสลาปเจกวัตวัติโนเดสัญจาไม่ช่ตวอาคาริโตัวปลวริว่าริโตัวเจตเตจัตเตียพิเตติตินเจเวตะมกเกวัวารินาิกิปตะการณสมันอย่างอทากันธาปนธาตุกินปะตทูสามตาเริวเดามาวมุนจิักมุจินางอิติตนะมนาสนกนาสินังปิตัยปนนาตะละมัจัสรังกตะวะเประวังเอสัปูสกุลเปโตรทีตัวสวิจ มรสนามเกณฑตาเตวิชนหาพิโกเต่จะตะปัมากะลงตอพุทธศ่สนังลวิตาลักหิปกะมงเนสันมมดชยงสภเวต่สังมาพิยตัยสัจนโนมุนตรสาปติเหสาวกเตชัติบัที่สิบเอ็ดนจบงกัตตังกเตวนาจะปนังที่นานจะเตวะนาปูชชาจะปุจิตปุชนายังอิตัมคลุมตัมังปติลปปเทวสาวโสจะเอตเอปุกเกจะกัตตปุญญาตาอิตัมเอตัศมาปนิทิจะเอตัมังกลุมตัมังปอาสัจจ จะสุสีกิตตุปฏสสิตาจะยาวจะอิตมังครุตมังมาตาปิตุปะนางปุตตะทลัสสังโฆสอาณุกราจจะกรรมตาอิตัมังครุตมังตานันจธรรมจริยาจะยาตักการันจสังโฆอานาจวัชินิจทกรรมอนิอิตัมังครุตมังอรติวิติปะปะมัจฌปนาจะสัญญโมอปะปะมันดจะจะมีสุวนอิตัมังครุตมังขโรวจะนิวัตุจัดสันตุทิพกะเอจกาตัญญุตากะเรนะธรรมะสัมมารวังอิตัมังครุตมัง ขันต er ja ิจะสวจะสตาสามัานาณจัตสนังกาเรนตธรรมะสักจะอิตัมมังกลุตมังตะปูจะปรมะจเริยาจะเรสานะสนังนิพพานาสิกิยาจะอิตัมมังกลุตมังพุทธัสสัเราก็ทำโลกะรรมิหิจิตังยสันักกรรมปติอสกังวิชังขีมังอิตัมมังกลุตมังอิตาทิสานิกะตะวันสัปปะมาปะไรชิตาสัปปะทาสดินทรียนติตันติสังมังกลุตมติบริทิปสองบัิสุลตะนาปุริทยังกิจิวิตังอิทธาวารังวาสกิสุวายังตนังไม่ตังนโนสมังาติตาทักนะอิตัมปิตัมพุทธิรััตตนงม เจนะสัเจนะโูเดียวตุขยังเวลาครั้งมาตั้งปณิตังยะตัชขาตะก็ย่อมมีสมัยโตนัเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจีทำปีทมเมรัตนังมตังเอเตนะสเจนะโูติหัวโตยังพุทธาสิทธกปฏิวันะยีสุจริงสัมมะเอกสมาธิมานันตะได้กัญยมาหุสมาธินาเตนะพัสมโนนะเอนาวิชติอิทมปีทมเมรัตนังมีตังอิตินสเจนะโูติหัวโตเย่ปกคลาอาถาสตังปัสสาจะตาลิเอตานิยุคานิหุติเตตกขีเนยัตุขตา ภคัสสาสวากาอิติสุธินานิมาปพลานิอิธัมปิสังเครัตระนั่งมีตังอิตินะสเจนะสุวติโหนโเยตุปยุตามัสสะสาทะเลนะนิกาไมโนตัมสาสานามะเหติปติปตามธรรมตังวิคะหาระทามุธาพิพุติวงศุชมนาอิธัมปิสังเครัตระนั่งมีตังอิตินะสเจนะสุวติโหนโตขีนางเปรนางนวังนาถิสัมปวังวิรัตจิตตยาติเกยพระวิิงเตขีนภิชาวิรุณิชันทานิพันติทีลายะถานยมปฏิปุอิธัมปิสังเครัตระนั่งมีตังอิตินะสเจนะสุวติ บทที่สิบสามบทบทสวดธรรมบทสาสวัรดิฮัตตาเวชิตังไสยโยญาใจยังตระราปชาตระันตระโพสสะในยังสัญญตัดจาริโนเนวะเทโวนัคันทพูนัมารโอสาพรำนาชิตังปปชิตังอิกีราตถาตุปสะจฉโนวันที่สิบสี us, ่บทสวดกิรปุรตสุปโพิตาวิทังเตนะพุตตาชนัตตาปัสตาหาลาตาสมะสะปุตินะเทธาตมิเหมาอนุสาวินนมาปบปรำนำปรายมาอิติกเรามาปิเตกะสะปะทานินาเทปทานินณมาตะกะหิตุมานายะเพนณมาอากา ปะละวิเตะปาริวิตักเกณามาทิฏฐินิยานนิชานักติยมาปัปปะรุปัตยมาสมโนครุยธาตเมเหตนาวัชยิสาอิมธรมากุศลายิมธรมนาวัชยเมธมาวิญญูครีตาอิมธรมาสมัตาสัมพันนินาอหิตยาทุกขายาสนาติตเมหเหปจเจห์ยธาตเมหเหตนาวัชยิชาอิมธรมากุศลายเมธรมนวัชยอิมธรมาวิญญูปัสตตาอิมธรมาสมาทิน อิมิตมาสมรติสมรตินาเฮริยะทุกขัยโสระเตสตุเมเหอุปสัมปัชชัยวิหริยาคติบทที่สิบห้าบุศรุปีอุปะนยสุดอุปนิยติคือตปะมายุขิลุปมินิตตะตะนัสนติตานาอิตังพะยังมะเรนิปิกขมะโนปัญญานี้ก็ยี่แลถาตุกขวะหานี้อุปนิยติคือตปะมายังชิลุปมันิตตะตะนัสนติตานาอิตังพะยังมะเรนิปิกขมะโน โลกามิสังปัจเจเหตุสังติเปโกโยธาไตรยนะสังเอมโมวัจยะอุทธะเจรสาตังตะตัพปิตตะตุกายาหติอย่างคีว่านปปกรติปุญญังธรรมโมหวิระคติธรรมะจริงธรรมโมสกินโนทุกขรมอวะหาติอสานิสังโตุเมสกินเนตุกติจะติธรรมะจรีตเปสังขลาในจะติยะถาปัญญายปัตติอัถานิสติโตเกสัมโมโคสุญยาสเปตสังขลาทุกติยะถาปัญญายปัตติอัถานิสติโตเกสัมโมโคสุติยา สเปธมาราติติปัญญาไอยะธรรปัญญาไอสัตตปฏิสถานนี้ไม่ไติดเกียบมคูสติยาวันที่สิบหกปฏิวดปนักฉดดปันอปันักกฐานมุกเกีสุติยัางเอาหัวตกีกาเอตทัญญาบิดเมทาวีตังกันเหยะปนักกังพระหงเวสานังยันติปปัตตานิวันนิจนจะอารามะกุกข้าเจตยานิมนุสส์พยาตาชิตานิตังโหตานังเขมังนิตังขมุตตังเอตังสนมะกขมัสปะตุกับอมุตติ โยจับผู as as ้ดันจัดธรรมจัตสังตจัตตารังคโตจัตตลิอริสจานิสัมมปัญญยปุถุติทุกขังทุกขสมุปประทางลุกตะจติกมังลินอเลียนจัตถังกิกังทุกขุปัตมังขามินังเอตังโขสมนังเขีมังเอตังสมุตมังเอตังตมะขมัสสะพาทกะวมุสติบริสุทธิ์เจ็บปวดพัทเทกรตตขราไิตังนาวะขเมียนำไปตังเกนังกตังบุพุฒิภูมิทุกภูมิหึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังอย่งนี box, ้ไม่มาถึง ถ้าตีตปะปลายนาตังปัจนจัก,กรานตังสิเดลลงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นนราร,รับไปแล้วสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่มาถึงประจุป,ปันจักรยยโยธมังตาตะวิปัสสิกังกังกุปังตังริธามนุรุยเยกบคุคคลในเห็นเจ้งถมงปัจจุบันนั่น,น,นเงงแขงแก่ขนาน,นั้นได้บุคคลนั้นเปเจริญธรรมนั้นนื่งรอปองเออทินอาเชียวกิจมาตมังโกชัญาพระนาสุเวริชความเปสิ่เหล่านี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งในหินโนสังฆราตินั้นมาสิ่มนั้นมัจุนั้นย่มไะงหราย เอวังวิหาริีมาตะปิงนอรัตะัดตันที่ตังตังเวีพรตเทกรตติสตัวจิกเตมนิติพระนี้ผู้สมบย่อมเรียบบกวรผู้มีติองนี้มีผูเพีไม่เกียดขันทั้งก็อะไรกันขึ้นแล้วลว่าผู้มีไรงตินิจเลยด้วยประกาศชี้แล้วิแปดบทสวดพิทัปัจจวิคณาปะทะชลาธรมโมมีเชลังอันนี้โตรมิความเก็บไปธรรมดาจะลุ้นความกไปไม่ได้พิาที่ธรรมโมมีพิธารณนะีโตรมิความเจ็บข้าเปธรรมดาจะลุกความเจ็บข้าไปไม่ได้ละลาธรรมโมมีระปไม่ ต่ปีหิมไม่ปีหิมนาปีหินอนาภูวินาโพเราจะรู้มันต่างเพราเราต้องพันพลักจากของรักของเจรใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมัสกลมีกรรมัทยุกรรมัตกรรมพนุกรรมัตปฏิสนโนเรามีกรรมของตนมีกรรมผู้ขุมีกรรมแดงเกิดมีกรรมผู้ติดตามมีกรรมี่เพิ่งศสอย่างกรรมังกริษณิกรยานางว่าปะปะกังวัตดาษทายทพิสันิเรวทับกันในไว้เป็นบุตรเป็นบ่าวจะเป็นนายาเขาเราจะต้องรั้ผลของการนั้นนั้นถึกไปเอวังวิปอำมาหิหิเป็นหาง บทที่19บสวนเทวตาอู่ชนาตรว่าตาินทุกขับาปยปิตาจินเปียสกับปตัายินโสการขนสปิปิเโนเทวตาจะอํเตุปตาญะสัปะทางสเพเดวานุโสนตัสัพพะสัพปิิยาทานันนตุาาิมาขตุัพทาวิโนเภวนาวไ้ตาตุขตตุววตาตาะเปปะปติจิกนาจักอย่างลักมหาตันจตินะพรขังมีสัพโต ปนที่สิบบทส่วนนีกตาปฏิทากาัเยนทีวัดตาสันติว่าวสี่ชเ่กเรียกเรียกได้เต่งแต่ยิงจะธรมาเทนาในี่นพ่นตุกพิชิาส่วนหรเตะเวลาแล้วในเรยสิรจัมชาแวกาจะพิโกสลรมคัฒนาปฏิปราสกาขามาจจทีสารน้เข้ามาใจสลรสักปพุธตาสกิตาพุเตจะรับผู้ชายเยปิดจะอันท้าสัมปวะสังติทิตาอธวรณการเนี้ยการขมอระปฏิจเตตะัพปิตุกตะไอตุกษะกัลลุตุสกัญญาตัตุงก โกหตรมะกวาอัยะเตหิธยัจะม้กตัวตโมสเปปิธรรมะใจโนทุติสุปนิยมะมอะมรเป็นวิธีวัีสิบเอ็ดบุสสัพพะปฏิธักษฐานปุญญติธานิคตาจยานญญานิคตานิเมเตสันจะปะคินุงหุตสัตตานัตปะมานกาเยปยาพุนะวันตาจัมแม่มาตัปยาธโยทิฐาเมจายติฐาวาอันเยมัจจตวะโนตตาสีสันติรูกมิตปุมาจตุโยนิกาปันเจกัจาตุวกลาสังสารตาปวบเวจตังเนปฏิ ประเตธานเมอนุโมทนตุตเตสยังเยกิมังนับไปชนันติธิวะเตสังนิเวทยุงกอสรรทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนใน่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดน,นี้และแห่งบุญทั้งหลายยนี้ข้าพเจ้าได้ทําแล้วเครืชอชนลธาได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมดาเพิดารับเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นแม้ไม่ได้เห็นลายสรรทั้งหลายอยื่นที่เป็นกลางเลยไม่ก็นั่งยูนในโลกเกิดในภูสัมเกิดในภิเนินสี่มีนห้าลาหนึ่งลายสี่ท้องได้อยู่ในภพน้อยและภ้ใหญ่ พระเทพทั้งหลายจะง่ายกับสัตว์เหล่านั้นไม่อย่าทินานะเป็ญยานังอนุโมทนาเหตุนาสัปฤิตาสถาโหตุเอาเวลาสุขชีวินเเก็บมาปัจจัยปัปนตุจิตตตาจะตั้งถูกความเพราะหตุคืนนู้นคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้ัเจ้าให้แล้วพอสัตวนั่งหลเอ๊ะพอสัตว์จะพวนก็เงยไปเวรอยู่ประสบโมเทินและจุกถึงขางนั้นก็เสร็จเทินเพราะความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจบสำเร็จเทิน ด้วยรูภาพสัญลากษันิถานภาพแห่งคามเป็นเลนศในส่งแหการบูชาพระรานัตดาด้วยพื่อนิบุตรสพระถุระปริตและประกาศเหล่านี้ขอบคูกทุกดวงเด่นยิงเกิดในการพระเจ้าขอให้พระจลไปทังบ่วงไว้พระเจ้าจะหลทางวัฒนธรรมคอยเทียบเทวดางะลรเป็นนุมได้การสดใสหมดและมาล้วนี้เมื่อนมโมทันแล้วปรดอภัยให้แก่ข้าพารุ่งถูกบุคคลพระทิงปรีพินาเพิมมูลนิธิสมเด็จพระญานัลสังวรวัดวรวนวิวัหนาตลอดจนวัตถุมุคลทั้งหลายที่สามสิ่งนั้นขึ้นครั้ เราจงทำเลสิสติทุกการเดินสาธทุก